ถิ่นเราเพียรศึกษามหาจุฬาลงกรณ์ จิตใจอาวรณ์
สงสัยค่ะว่าเมื่อกี้พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่นะคะที่อยู่ระยองอะค่ะทีนี้หนังใหญ่นี่มันมาจากใต้ใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวหนังตะลุงเมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะ
อ๋อดวนไม่ครับไม่ครับไม่ได้มาจากใต้ครับที่ระยองเองอ่ะ เอ่อเขามีพิพิธภัณฑ์ที่ที่เกี่ยวกับหนัง หนังหนังใหญ่อยู่แล้วคืออย่างนี้ครับเหมือนกับที่จันทบุรีอ่ะ มีมีเขาเรียกละครเท่งตุ๊กครับละครเท่งตุ๊กเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรม ที่เหมือนกับมโนราของภาคใต้ซึ่งมันอาจจะมีการเคลื่อนย้ายผู้คนมาทางทะเลครับแล้วพอมาขึ้นที่จันทร์เนี่ยไอ้วิธีการ การร้องรำอะไรพวกนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามวิถีชุมชนอ่าแต่แต่ถามว่าไอ้รูปแบบวิธีการเนี่ยดั้งเดิมอ่ะมันเหมือนกันมโนรากับเท่งตุ๊กเนี่ยไอ้กรณีนี้ก็เหมือนกันหนังใหญ่อ่ะมันอาจจะมีการเคลื่อนย้ายผู้คน จากสองที่ อ่าจากภาคใต้ขึ้นมาอยู่ที่ระยอง อย่าลืมนะครับว่า เมืองจันทบุรีระยองตราดเนี่ยเป็นเมืองพื้นที่เขาเรียกเมืองที่ติดทะเลเป็นเมืองท่าชายฝั่งเพราะนั้นการติดต่อสัมพันธ์กับเมืองท่าชายฝั่งอื่นๆนะจะง่ายกว่าการติดต่อกันระหว่างแผ่นดินต่อแผ่นดินครับเพราะนั้นการการเดินทางของวัฒนธรรมมันไปกับเรือ ไปพร้อมคน มีการอพยพย้ายถิ่น
ไม่ก็ก็สงสัยไงว่าทำไมพิพิธภัณฑ์ส่วนมากจะเป็นของแต่ละถิ่นใช่ไหมคะ แต่เห็นอยู่ๆหนังไอ้หนังใหญ่มาอยู่ที่ระยองก็เลยสงสัยอะค่ะ
ใหญ่ ครับครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
พระพุทธรูปทองคำเนี่ยอย่างที่วัดสมมติว่าขุดขึ้นมาได้เนี่ยจะต้องแจ้ง แทงทางกรมมาเปล่า
แจ้งครับถ้าขุดแล้วเจอหรือว่า อะไรก็ตามที่ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่า ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงขุดเจอใช่ไหมครับเจอในกลุ
แล้วก็ จะต้องเอาไปที่โน่นหรือว่าไว้ไว้ที่วัดได้
ไว้ที่วัดครับสมบัติทุกชิ้นที่เจอที่วัดไว้ที่วัดครับเพียงแต่ว่าแจ้งกรมศิลป์ให้เรารู้และรับทราบเท่านั้นเองว่า อันเนี้ย เราจะสมควรที่จะขึ้นทะเบียนไหม การขึ้นทะเบียนคือการดูแลรักษาของชิ้นนั้นให้ คงทนถาวรไม่หายและยังอยู่ที่วัดนั้นตลอดไปจนกระทั่งชั่วอายุคนครับ ไม่มีการนำเข้า มาเป็นของกรมศิลปากรโดยเด็ดขาด
เอ่อเรียนถาม ท่านเจ้าอาวาสนะคะอยากสอบถามเรื่องอาคารหลังเนี้ยค่ะแต่เดิมหลังคาเนี่ยเป็นแบบฝรั่งเศสหรือเปล่าคะของเดิมเพราะว่าอาคารที่มีอยู่ปัจจุบันรู้สึกจะมีสองหลังเป็น เอ่อเป็นตึกเขียวที่อยู่ในค่ายตากสิน แล้วก็ตึกแดงที่อยู่แหลมสิงห์ใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยด้านล่างเป็นอาคารฝรั่งเศสแต่ข้างบนเนี่ยเป็นลายไทยไม่ทราบว่าทำใหม่หรือว่าเกิดในยุคเดียวกันคะ
หลังจากที่ฟ้าผ่าก็เสาด้านบนนี่ พังหมดเหลือแต่ ข้างล่าง
อ๋อแสดงว่าด้านบนนี่ไม่ใช่รูปแบบเดิมเลยใช่ไหมคะ
ก็ เสริมขึ้นไปสูงอีกหน่อยรูปรูปทรงคล้ายๆของเดิมนั่นนะ
อ๋อ
เพียงแต่เปลี่ยนในหน้าบันก็กระเบื้องนะ
อ๋อ
แม้แต่ไม้แต่ยังใช้ลูกสักเหมือนเดิมคราวที่แล้วเขามาปรับปรุงนี่
ไม่คือแปลกดีไงคะเพราะว่าข้างบนเป็นไทยข้างล่างเป็นฝรั่งเศสก็ดูดูแปลกดี ค่ะ ดูดูเป็นลูกครึ่งมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สมัยใหม่หน่อยแต่ก็นานแล้วนะไม่ใช่ <laughs> นานแล้ว
ทั้งทั้งอาคารทั้งหมดนี้เกิดในยุคเดียวกันไหมคะ
ฮะ
ไอ อาคารของฝรั่งเศสทั้งหมดที่
อ๋อทรง
ที่เกิดขึ้นยุคเดียวกันไหมคะ
ทรง ทรงนั่นแต่ว่านี่เพิ่งปรับปรุงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดถึงหกสิบสองนี่ทางกรมศิลป์ก็มาเปลี่ยนข้างบนหมดเลยฮะ
อืมค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนข้างบนเปลี่ยนไม้เปลี่ยน กระเบื้องหลังคาช่อฟ้าบาลกา
ค่ะเป็นเป็นศิลปะที่แปลกดีค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขออธิบายเรื่องเกี่ยวกับรูปแบบสถาปัตยกรรมของโบสถ์ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วว่าการผสมผสานในเรื่องรูปแบบวัฒนธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาผมยกตัวอย่างอย่างโบสถ์ในพื้นที่ภาคตะวันออกโดยเฉพาะจันทบุรีเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งคือช่วงรัชกาลที่สามที่ท่านบูรณะ ให้สร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างอะไรในช่วงนั้นน่ะเยอะมากนะครับแล้วรูปแบบของของโบสถ์ในแต่ละวัดเนี่ยก็จะคล้ายๆกันก็คือไม่มีใบละกาหางหงส์รูปทรงเป็นรูปเก๋งจีนนะครับลองไปดูได้วัดวัดบ่อพุวัดพับวัดภูยางวัด แม้ก็วัดทองทั่วนะครับก็มีเครื่องขบวนเนี่ยมันจะไม่มี ใบละกาหางหงส์สร้าง ทรงเก๋งจีนบางวัดก็ประดับด้วยถ้วยชามจีนนะครับอันนั้นเพราะว่าเป็นรูปแบบที่รัชกาลที่สามท่านให้ให้ให้ก่อสร้างกับอีกอันหนึ่งก็คือ ในช่วงเวลานั้นชาวจีนอาศัยอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยเยอะมาก และร่ำรวยจากการค้าขาย วัดต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยถูกอุปถากโดยคนไทยก็ต้องเรียกเป็นคนไทยเชื้อเชื้อสายจีน ก็เยอะเพราะว่าช่วงนั้นน่ะ เขาร่ำรวยขึ้นมาแล้วเขาก็ทำบุญทำบุญโดยสร้างวัดไปดูได้ตามรายชื่อจะเป็นแซ่ทั้งนั้นเลยครับในช่วงตั้งแต่รัชกาลที่สามลงมาถึงรห้าเนี่ยวัดในช่วงนี้เป็นแซ่หมด โดยเฉพาะพื้นที่ระยองจันตราดครับ
ถิ่นเราเพียรศึกษามหาจุฬาลง งกร จิตใจอาวรณ์สัมพันธ์